มีผู้ชายคนหนึ่งนะ เพื่อนบ้านเรียกว่าลุงไก่ แกมีอาชีพ ขายก๋วยเตี๋ยว เป็นคนขยันนะ เก็บหอมรอมริบ แล้วก็ ใจดีมีนิสัยเอื้อเฟื้อ นอกจากแกจะ ใจดีกับลูกค้าแล้ว ใครที่ ยากจน ไม่มีเงิน แกก็ ทำก๋วยเตี๋ยวให้ฟรีนะ ไม่คิดเงิน และแกมีนิสัยอย่างนึงคือแก รักสัตว์นะไม่ได้เมตตาแต่คนอย่างเดียว เมตตาต่อ สัตว์ข้างถนน เช่นแมว <coughs> เช่นแมวจรเนี่ย ซึ่งแถวบ้านแกก็มีอยู่ เยอะ แกก็ให้อาหารแมวนะ ให้ทุกตัวเลย ยิ่ง ตัวไหนมีลูกเนี่ยโอ้แกก็ยังยิ่งนะใส่ใจ ที่จริง บ้านแกก็มีแมวอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะ ลูกสาวเป็นคนรักแมวมาก บางครั้งเนี่ยแมวจรเนี่ย ถูกหมาไล่กัด มีบาดแผล แกก็ พาไปส่งโรงพยาบาล ถูกหมากัดนี่ยังไม่เท่าไหร่บางทีโดนรถเฉี่ยวชนเนี่ย อาการปางตายแกก็ พาไปส่งโรงพยาบาลเองเลยนะแล้วก็ จ่ายค่ารักษาพยาบาล ก็แพงอยู่นะแต่แกก็ ไม่เคยบ่น เต็มที่ มีช่วงหนึ่งหมา มันกวนแมวมาก แกก็เลย รับเอา แมวกับลูกเนี่ยมาอยู่บ้าน ลูกสาวก็ยอมนะ แต่ว่าแมวเจ้าถิ่น อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็ประนีประนอมกันจงได้นะแมวเจ้าถิ่นคือแมวของลูกสาวก็ ยอมรับ แมวจรที่ ลุงไก่นี่ รับเข้ามา แกก็เรียกว่าดูแลแมวพวกเนี้ยอย่างดีเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ย จู่ๆแกก็เกิดหน้ามืดขึ้นมา เหมือนกับเป็นลม เรียกว่าล้มทั้งยืนเลย โชคดีนะ ลูกชายอยู่ ก็รีบขับรถพาพ่อไปส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าแกมีอาการหนักนะ เส้นเลือดในสมองตีบนะหมอตรวจดูแล้ว แล้วก็ แกก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่นานทีเดียวนะ เป็นเดือน ระหว่างที่นอน ช่วงแรกๆนี้ก็เรียกว่าไม่รู้เรื่องเลย หมอยังบอกว่าเนี่ยโอ้ย โชคดีนะที่มาเร็วไม่งั้นก็แย่แล้ว สุดท้ายนี่แกก็ ไม่ใช่แค่รอดตายอย่างเดียวนะ แกก็ฟื้นกลับมาเป็นปกติได้ ทำกายภาพนิดหน่อย ก็กลับมา ขายก๋วยเตี๋ยวได้ โอ้ยเพื่อนบ้านแล้วก็ใครๆที่รู้ข่าวก็ เรียกอดทึ่งไม่ได้นะ เพราะว่า แกเหมือน กับเรียกว่าปาฏิหาริย์นะ คนก็ ว่าเนี่ยเป็นเพราะแกชอบทำบุญโดยเฉพาะทำบุญกับแมว อานิสงส์ของบุญนี่ก็มาช่วยให้แกรอดตาย ก็จะมีส่วนจริงนะเพราะว่าตอนที่แก ไม่รู้ตัวอยู่เนี่ย แกจะเรียกว่าฝันก็ได้หรือเห็นภาพเป็นแมว หลายตัวเลย แมวที่แกเคยช่วยให้อาหาร พาไปโรงพยาบาล หาที่อยู่ ให้กับมันแล้วก็ลูกๆแมวทั้งตัวที่ตายไปแล้วแมวทั้งตัวที่ยังอยู่ มันปรากฏใน นิมิตของแกจะเรียกว่าความฝันก็ได้ ก็เป็นไปได้ว่าแมวพวกนี้เนี่ย เขา คิดถึงนะคิดถึงลุงไก่ลุงไก่หายหน้าไป แมวก็คิดถึง หรือบางทีแมวจะ ส่งกำลังใจมาให้ แต่ว่าเพื่อนบ้านนี่เชื่อเนี่ยเป็นเพราะการที่แกทำบุญช่วยแมวเยอะ ก็ทำให้แมว ก็ทำให้แกรอดตาย อันนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าแกก็ไม่ค่อยได้ไปวัดเท่าไหร่ แกก็ไม่ค่อยได้ใส่บาตรไม่ค่อยได้ ถวายสังฆทาน แต่การแกทำบุญด้วยการช่วยสัตว์ มันก็เป็นบุญเหมือนกันนะ แล้วก็ สามารถจะมีอานิสงส์ช่วยทำให้ หายป่วยได้ด้วยนะ มันเคยมีเรื่องราวของ เด็กคนหนึ่งที่ยากจนนะ แล้วก็แม่นี่ก็พามา ให้ไปเป็นคนรับใช้ ให้กับเศรษฐีคนหนึ่งในเมือง เด็กคนนี้ก็ ทำงานดีนะ ขยันขันแข็ง ทำมาได้ 4-5 ปี จนเป็นวัยรุ่นแล้ว วันหนึ่งสินแสมาเยี่ยม เศรษฐีเจ้าของบ้าน เหมือนกับว่าดู ดวงหรือว่าดูโงเ่เฮงของ เด็กคนนี้แล้ว ก็บอก เศรษฐีว่าเนี่ย <coughs> คงจะอยู่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าดวงนี่ ใกล้ถึงคาดแล้ว เศรษฐีรู้ก็เลย คิดว่าเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้ กลับไปเยี่ยมพ่อแม่มานานแล้ว5 ปีแล้ว ไหนๆก็ จะอยู่ได้ไม่นานก็ น่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านบ้าง ให้พ่อแม่เห็นหน้าก่อนตาย ก็เลยอนุญาตให้เด็กเนี่ยกลับบ้าน แล้วก็ให้เงินจำนวนหนึ่ง เด็กก็ดีใจนะ ที่จริงก็ไม่ใช่เด็กก็เป็นวัยรุ่นแล้ว สมัยก่อนนี่มันก็ต้องเดินแล้วนะ โดยเพราะ วัยรุ่นคนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ ต้องเดินเอา เดินกันเป็นวันนะกว่าจะถึงบ้าน กลางทางเนี่ยนะมีวันหนึ่งเนี่ย บ่ายแดดร้อนมากไปเจอหนองน้ำ หนองเนี่ยน้ำมันแห้ง เพราะก็มีปลาหลายตัวเนี่ย มันกำลังดิ้นนะเพราะว่า น้ำเนี่ยมันแห้งปลามันก็ กำลังจะตาย เพราะขาดน้ำ หนุ่มคนนี้เนี่ย แทนที่แกจะรีบเดินกลับบ้านแกก็อุตส่าห์นะ ช่วยเก็บปลา จับปลาทุกตัวเลย เป็นร้อยเลยนะ เพื่อย้ายไปสู่ บ่อใหม่ ที่อยู่ ก็หลายร้อยเมตรอ่ะ แล้วก็ทำนี้ทั้งวันนะ บอกว่าช่วยได้ทุกตัวเลย ก็อย่างนี้ก็ไม่ทุกตัวนะบางตัวก็ช่วยไม่ทันก็ตาย เสร็จแล้วแกก็ไปกลับไปเยี่ยมบ้าน อยู่ที่บ้านได้ หลายวัน เป็นอาทิตย์ ก็คิดถึงเศรษฐีนะว่าเนี่ยทิ้งงานมาไม่มีใครช่วย เศรษฐีเลยจะขอกลับบ้านอาจจะขอไปกลับไปทำงานต่อ พ่อแม่ก็อนุญาต กลับไปถึงบ้านเศรษฐีเศรษฐีน่าตกใจ อ้าวนึกว่า ในใจก็นึกนะว่าอ้าวนึกว่า จะตายไปแล้วนี่กลับมาได้หรือเนี่ย ก็เลยแปลกใจนะว่าสินแสเนี่ยเป็นคนที่ทายอะไรแม่น ทำไมเที่ยวนี้ทายผิด ก็เลยไปเล่าให้สินแสฟัง สินแสแปลกใจ ว่าปกติไม่เคยทายใครผิด ก็เลยไปถามไอ้หนุ่มคนนี้ว่า ไอ้ช่วงที่กลับไปบ้านเนี่ยได้ทำอะไรที่พิเศษไหม แกก็บอกไม่ได้ทำอะไร ไปไหว้ศาลเจ้าอะไรที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วไปช่วยสัตว์หรือช่วยคนบ้างไหมแกก็บอกว่าก็ คนนั้นไม่ค่อยได้ช่วยแต่ช่วยสัตว์ ก็เล่าเหตุการณ์นี้ไปช่วยปลานับร้อยที่มันกำลัง จะตายในบ่อที่ ไม่มีน้ำ สินแสก็เลยรู้เลยนะสงสัยว่าเป็นเพราะ ไปช่วยปลาเหล่านี้แหละมันทำให้ ต่ออายุได้ทำให้เกิดบุญกุศลต่ออายุได้ เรื่องนี้เนี่ยมันก็ รวมทั้งเรื่องของลุงไก่นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าเชื่อเห็นว่าในการทำบุญ ช่วยสัตว์เนี่ย มันก็มีอานิสงส์ นะ ที่สามารถจะทำให้ รอดตายได้หรือต่ออายุได้ ที่จริงเนี่ยเรื่องการทำบุญก่อนตายเนี่ยนะ ก็เป็นประเพณีอยู่แล้วนะ แต่ที่ท้ายดีเนี่ย ถ้าจะทำบุญเนี่ยก็ทำบุญตอนที่ยังสุขภาพดี ไม่ได้หวังว่าจะรอดตายเพราะยังไม่เจอทุกข์ไม่เจอภัยอะไร ทำบุญเพราะอยากจะช่วยล้วนๆโดยเฉพาะช่วยสัตว์ อย่าคิดแต่เพียงว่าทำบุญกับพระทำบุญกับคน แม้กระทั่งทำบุญกับสัตว์ที่เขาเดือดร้อนนี่มันก็ มีอานิสงส์เป็นผลบุญได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาทำก็อย่าไปหวังผลอะไรเลยนะเพราะว่าถ้าหวังผลแล้ว มันจะเป็น บุญที่ ไม่บริสุทธิ์ล้วนๆเพราะเจือด้วยกิเลส ทำด้วยความหวังผลหวังจะ ได้ประโยชน์เข้าตัว ถ้าทำบุญทั้งทีก็ทำบุญโดยที่นึกถึงประโยชน์ของผู้ที่เราอยากจะช่วยเป็นสำคัญ จะเป็นสัตว์จะเป็นแมวจะเป็นปลาจะเป็นคนจะเป็นพระ จะเป็นวัดวาอารามก็หรือส่วนรวมก็ ให้ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะหรือผู้ที่ได้รับอานิสงส์ผู้ที่รับความช่วยเหลือนั้น อันนี้มันก็จะเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถ้าเป็นศีลก็เรียกว่าอริยกันตศีลนะศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ คือไม่ได้ทำด้วยกิเลสไม่มีกิเลสเจือปน ไม่ได้หวังโชคลาภไม่ได้หวังรวยไม่ได้หวังถูกหวย แต่ทำเพราะอยากช่วยแท้ๆเลย บุญเนี่ยจะมีอานิสงส์แรงนะ ไม่ว่าทำกับคนกับพระหรือกับสัตว์ก็ตาม รับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราบตายสัพพะโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ที่ปากาคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ น้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ